มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นบทบัญญัติห้ามเจ้าพนักงานของรัฐตามที่กฎหมายกำหนด เป็นกรรมการ ที่ปรึกษา ตัวแทน พนักงาน หรือลูกจ้างในธุรกิจของเอกชน ภายใน สอง ปี นับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่ง ตำแหน่งของเจ้าพนักงานของรัฐที่ต้องห้ามดำเนินกิจการตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประกอบด้วย ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง ห้ามเจ้าพนักงานของรัฐตามที่กฎหมายกำหนดเข้าไปมีส่วนได้เสียในฐานะเป็นกรรมการ ที่ปรึกษา ตัวแทน พนักงาน หรือลูกจ้างในธุรกิจเอกชน ภายใน สอง ปี นับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่ง ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับ ดูแล ควบคุม หรือตรวจสอบของหน่วยงานของรัฐ ที่เจ้าพนักงานผู้นั้นสังกัด หรือปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ ซึ่งโดยสภาพของผลประโยชน์ของธุรกิจของเอกชนนั้น อาจขัดหรือแย้งต่อประโยชน์ส่วนรวม หรือประโยชน์ทางราชการ หรือกระทบต่อความอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานของรัฐผู้นั้น การกระทำที่ฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ระวางโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากมีข้อสงสัยหรือข้อหารือทางกฎหมาย ติดต่อสอบถามได้ที่ สำนักการขัดกันแห่งผลประโยชน์ สำนักงาน ปปช โทร ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือสายด่วน ปปช หนึ่งสองศูนย์ห้า